เธอทำร้ายหลานๆก่อน อย่าใจอ่อน ยังไม่พอ ลุยต่อ
ฟูจินเย่ เราจบกันจริงๆแล้ว
ขอโทษนะถังถัง ฉันพลาดไปเอง ทำให้เธอถูกลักพาตัว แต่เธอก็ทำร้ายหลานๆครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน รู้ว่าผิดแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
อย่าโกรธเลยนะ พรุ่งนี้ก็แต่งงานกันแล้วฉันเตรียมของขวัญไว้ให้
อ๋อคุณผู้หญิงนี่คือประธานฟู่ประมูลมาให้คุณโดยเฉพาะสร้อยเพชรสีน้ำเงินที่เคยเป็นของราชินียุโรปและเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียนนี่คือกรรมสิทธิ์ของเกาะและวิลล่าหลายหลังบนยอดเขา
ชอบไหมถังถัง
ชอบค่ะ ฟูจินเย่ ในงานแต่งพรุ่งนี้ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้นะ
ของอะไร ถึงลึกลับขนาดนี้
พรุ่งนี้ นายก็จะรู้เอง
โอเค งั้นฉันจะตั้งตารอของขวัญชิ้นนี้ ขอให้ ฉันจะไม่ลืมไปทั้งชีวิต
ไม่ต้องห่วง แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน ในที่สุดก็ได้แต่งงานแล้ว
คุณย่าพูดอะไรเนี่ย ผมแต่งงานกับซูหว่านถังก็แค่เพื่อปกป้องหลานๆเท่านั้น ไม่ได้ตื่นเต้นสักหน่อย ผมก็แค่ อยากรู้เซอร์ไพรส์ที่เขาพูดเมื่อวาน
ฟูจินเย่ พรุ่งนี้แต่งงาน ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้
ไปกัน ถือของขวัญไปรับเจ้าสาวที่บ้านซู
ครับ
ไอเด็กบื้อ ต้องพาถังถังกลับมาอย่างสมเกียรติ ทุกอย่าง ยังแก้ทัน
แม่คะ แม่ชอบพูดว่าฉันต้องแต่งกับคนที่ฉันรัก แต่ตอนนี้ฉันต้องแต่งกับคนที่ไม่รู้จัก ขอให้ฉันมีอิสระและความสุขตลอดไป
โซ่หวานถัง คนจากบ้านกูมารับถึงหน้าบ้านแล้วเธอไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมเรื่องแต่งงานแทนรานรานน่ะ
ไม่เปลี่ยน
100 ล้าน รีบออกมาใส่ชุดแต่งงานของรานรานด้วย
นี่คือของของฉัน ช่วยส่งให้บ้านกู้หน่อย
พี่จ๋าจะได้แต่งกับคนตาบอดคนนั้นแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
พูดอีกคำเดียว ฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ
พ่อครับ
อ๋ออืม
ผมมารับหวานหวานกลับบ้าน เตรียมของขวัญเล็กๆให้ท่านมีของหลานๆด้วย
โอ้ อุ้ยประธานฟู่ใส่ใจจริงๆ <laughs> มารับไว้เลย <laughs> ประธานฟู่ชอบรันรานขนาดนี้ให้รันรานแต่งแทนซูหวานถัง เขาต้องพอใจมากแน่ <laughs> มาเลยประธานฟู่เชิญข้างในเลย
คุณซูครับ
เอ๊ะ
ผู้ชายเราสายตาไม่ดีออกไปไหนลำบากผมมารับเจ้าสาวแทน
ช่วงนี้ที่ซูหวานถังยอมเปลี่ยนตัวกับรันรานไม่งั้นชีวิตรันรานต้องพังหมดแน่ เข้ามาเถอะ เอ้าประธานฟู่มาเลยเชิญข้างใน
สวนถัง บอกไว้เลยนะ พี่ฟูต้องชอบฉันแน่ เขาแค่เกรงใจถึงไม่ทิ้งเธอ พอเขารู้ว่าคนที่แต่งกับเขาคือฉัน ต้องดีใจมาก
เขาต้องดีใจแทบตายเลยล่ะ
บ้านฟูกับบ้านกู้ขันหมากมาถึงหน้าบ้านแล้วรีบคลุมผ้าให้เรียบร้อย
ลูกสาวบ้านซูสองคน คนหนึ่งแต่งกับมหาเศรษฐี อีกคนแต่งกับคนตาบอด ไม่ยุติธรรมเลย ฟูจิงเย่ ชาตินี้ทั้งชาติ เราไม่ต้องเจอกันอีก
แปลกจัง ทำไมในใจฉันมันไม่สงบ เหมือนกำลังจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป หวานถัง ไม่ใช่เธออยู่บนรถคันนั้นได้ยังไงแม้ฉันแต่งงานกับใคร
พี่ฟูเซอร์ไพรส์
ดอนลาน ทำไมละเธอล่ะ ไม่ ผิดแล้ว ผิดไปแล้ว
พี่ฟู
ถังถัง